เคยไหม ยิ่งหนีความทุกข์ มันยิ่งตามมา ยิ่งผลักไสมันออกไปจากใจ มันกลับยิ่งฝังลึกอยู่ในชีวิตเรา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความทุกข์ไม่ได้อยู่ยาว แต่ใจที่ต่อต้านความทุกข์ทำให้มันอยู่นาน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความจริงข้อหนึ่งที่เรียบง่าย แต่เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต ความทุกข์อยู่ไม่นาน หากใจไม่ต้านมัน ความทุกข์คืออะไร ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความทุกข์หรือทุกข์ไม่ได้หมายถึงแค่ความเศร้า แต่หมายถึงความไม่สบายใจ ความอึดอัด ความขัดแย้งในใจ ความอยากให้สิ่งต่างๆ เป็นอย่างที่ใจต้องการ เราทุกข์ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ แต่เพราะใจเราไม่ยอมรับเหตุการณ์นั้น ฝนตกไม่ทุกข์ แต่ใจที่ไม่อยากให้ฝนตก ทุกข์ การพลัดพรากเป็นธรรมดา แต่ใจที่ไม่ยอมรับการพลัดพราก ทุกข์ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหนีทุกข์ แต่สอนให้เข้าใจทุกข์ ใจที่ต้านทุกข์ทำให้ทุกข์ยาว เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น สิ่งแรกที่เราทำคืออะไร เราปฏิเสธมัน เราบอกตัวเองว่า ไม่เอา ไม่อยากเป็นแบบนี้ การต่อต้านนี้เองคือเชื้อเพลิงของความทุกข์ เหมือนคลื่นในทะเล ยิ่งต้าน ยิ่งล้ม แต่ถ้าลอยตัวตามคลื่น คลื่นจะพาเราผ่านไปเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไปเป็นธรรมดา ความทุกข์ก็เช่นกัน มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับ แต่ถ้าใจเราไปฉุดมันไว้ มันจะไม่ยอมดับ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ หลายคนเข้าใจผิดว่า การยอมรับเท่ากับความอ่อนแอ แต่ในพุทธธรรม การยอมรับคือปัญญา ยอมรับว่า ตอนนี้ใจเราเจ็บ ตอนนี้ใจเราทุกข์ ตอนนี้ชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวัง ไม่ต้องแต่งเติม ไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องโทษใคร แค่รู้และดูมัน ด้วยใจที่ไม่ตัดสิน พระพุทธเจ้าใช้คำว่า รู้ตามความเป็นจริง เมื่อรู้ตามจริง ความทุกข์จะค่อยๆคคลายตัวออก เหมือนปมเชือกที่คลายออกเอง อยู่กับทุกข์อย่างมีสติ ลองทำสิ่งนี้เมื่อความทุกข์มา หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ตอนนี้มีความทุกข์เกิดขึ้นในใจ ไม่ต้องบอกว่าฉันเป็นคนทุกข์ แค่บอกว่าความทุกข์กำลังเกิด แยกตัวเราออกจากความทุกข์ เราจะเห็นว่ามันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนของเรา พระพุทธเจ้าสอนสติ เพื่อให้เราดูไม่ใช่จม เมื่อดูเป็น ความทุกข์จะสอนเราโดยไม่ทำร้ายเรา ทุกข์คือครู ไม่ใช่ศัตรู ถ้าไม่มีความทุกข์ เราจะไม่รู้จักความเข้าใจ ถ้าไม่มีความผิดหวัง เราจะไม่รู้จักการปล่อยวาง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็เพราะเห็นความจริงของความทุกข์ ไม่หนี ไม่สู้ แต่เข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง เมื่อใจไม่ต้าน ความทุกข์จะทำหน้าที่ของมันเสร็จ แล้วจากไป จำไว้นะครับ ความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเราได้นาน แต่ใจที่ไม่ยอมรับมันต่างหาก ที่กักขังตัวเองไว้ในความทุกข์ หากวันนี้คุณกำลังเจอเรื่องหนัก ไม่ต้องรีบหาย ไม่ต้องรีบเข้มแข็ง แค่อยู่กับมัน อย่างเข้าใจ แล้วคุณจะพบว่า ความทุกข์อยู่ไม่นาน หากใจไม่ต้านมัน ขอให้ทุกดวงใจพบความสงบในแบบที่เป็นไปได้ในวันนี้ สาธุ